มันจะอยู่ไหมวะ
ไม่รู้อะ
ไม่อยู่ดิ สู้ไหมอะ สู้ว่ะ
อยู่ปะ
อยู่ มิก โอ้ย เหี้ย ตัวใหญ่ด้วย
มา มาครับทุกคน
มิก
มาแล้วครับ
เหี้ย จกว่ะ มิก ไม้มาดิ ใหญ่ว่ะ
ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ
เหี้ย เอาไม้มา โอ้ย เหี้ย ดึงแรงจัด มิก
เอาครับ มัดแน่นนั่นน่ะ
โอ้โห แน่นดิ แต่ก็ดึงแรงจัดเลยวะ
เอา จก จก จกเข้าไป จกเข้าไป เจ็บไหม
ดินแข็งอะดิ เด่นนะ
นะ โอ้โห แดงจัด
เหี้ย เหี้ย เฮ้ย มึงพรวดขึ้นมาเลย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย มันติดตัวไอ้มิก
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
มึงถ่ายคลิปดิ
เดี๋ยวครับ โอ้โห
หลังตัว
หลังตัวครับทุกคน
ติดผ้าไหนวะ ว่าแล้วมันทำไมพุ่งพรวดขึ้นมา มันติดหลังตัวไอ้มิก
อุ้ย ใหญ่จัด ดีนะที่จับทันละ นี่ใหญ่จัด โอ้โห
หลายกิโลเลยนี่หว่า
โอ้ย โอ้ย ใหญ่จัด
นี่กูเคยเอามันนะหลุดไปรอบนึงอะ เห็นไหม แผลมันอะ ตรงเหงือกอะ
นะ
เห็นไหม นิ้วมึงบังอยู่น่ะ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เออ นี่แหละที่เคยหลุดไปอะ เอา ปิดคลิปยัง
ครับ นี่ครับ